เมษหรือผู้ที่อยู่ในลัคนาราศีเมษรวมไปจนถึงผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม ก็สามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้ค่ะ สิ่งใดที่คุณรอคอยอยู่ในเรื่องงานนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยแหละค่ะที่เขาจะคอยผลักดันคุณทำให้คุณสมหวังอย่างที่คุณตั้งใจ เพราะฉะนั้นงานอะไรที่เข้ามาในช่วงนี้พยายามอย่าเกี่ยง พยายามอย่ามองว่ามันไม่คุ้มค่าเหนื่อยนะคะ ให้คุณทำไปก่อนให้คุณทำทุกอย่างให้เต็มที่กระตือรือร้นให้มากๆ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะเห็นถึงความสามารถแล้วก็ความตั้งใจของคุณนะ แล้วก็ใครนะคะที่ว่างงานอยู่ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้งานใกล้บ้าน ลองหาเป็นงานใกล้บ้านดูนะคะ ไม่ต้องเดินทางไกลแบบเนี้ยจะเหมาะสมกับดวงแล้วก็จะได้ทำได้ยาวๆค่ะ ส่วนใครที่มีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ ยังไม่เหมาะกับการโยกย้ายหรือว่าขยับขยายอะไรเพิ่มเติม แนะนำว่าให้ประคับประคองสิ่งเดิมๆไปก่อนจะเหมาะสมที่สุดค่ะ เรามาต่อกันในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดวงเงินของคุณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่จะดีขึ้นแล้วนะ